สวัสดีครับผมตั้มมิสเตอร์สกายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการใช้งานตู้ ATM ของธนาคาร IBK โดยใช้บัตร ATM ของธนาคาร KEB Hana นะครับ เราจะทำรายการเป็นเมนูภาษาอังกฤษ ท่านใดนะครับที่อยู่ในเขตพื้นที่นะครับที่มีตู้ ATM นะครับที่ไม่มีภาษาไทยนะครับ มีภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยนะครับ ท่านสามารถดูคลิปตัวอย่างนี้ได้เลย เพราะว่าลักษณะการทำรายการก็เหมือนกันทุกธนาคารเลยนะครับ ทั้งหมดจะสอน 4 รายการนะครับ รายการแรกจะเป็นการฝากเงินสด รายการที่ 2 เป็นการถอนเงินสด รายการที่ 3 เป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชี Easy One และรายการสุดท้ายนะครับ เป็นการตรวจสอบยอดเงินคงเหลือในบัญชีนะครับ มีขั้นตอนการทำรายการยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูชมคลิปตัวอย่างกันได้เลยนะครับผมเชิญครับ
การฝากเงินสดนะครับผมอันดับแรกนะครับผมสอดบัตร ATM ครับ ครับเลือก English นะครับเมนูภาษาอังกฤษ กดปุ่ม Continue ครับผมทำรายการต่อ กดปุ่ม Domestic Card English นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Deposit นะครับฝากเงินครับเดี๋ยวช่องรับเงินนะครับ ก็จะเปิดออกแล้วก็หย่อนเงินลงไป จัดเงินดีๆนะครับนะเรียบร้อยก็กดปุ่ม Enter ครับผมยืนยันครับระบบก็จะทำการตรวจนับเงินนะครับที่ฝาก หน้าจอก็จะทวนรายการฝาก bank 10,000นะครับ2 bank ก็เป็น 20,000 วอน กดปุ่ม Enter ครับรายการถูกต้องยืนยันกับทวนรายการนะครับฝากเงิน 20,000 วอน มีค่าธรรมเนียม 1,500 วอนนะครับ รายการถูกต้องชื่อถูกต้องกด Enter ครับครับระบบประมวลผลนะครับผมเรียบร้อยก็รับบัตร ATM แล้วก็เก็บสลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับผมเรียบร้อยครับการถอนเงินสดนะครับอันดับแรกสอดบัตร ATM ครับครับกด English นะครับเมนูภาษาอังกฤษ กดปุ่มสีฟ้าครับ กดปุ่ม Domestic Card English นะครับ กดปุ่ม Withdraw นะครับผมปุ่มแรกเลยถอนเงินหน้าจอก็จะขึ้นให้นะครับว่าต้องการถอนกี่วอน หากต้องการถอนอื่นๆนะครับยอดเงินอื่นก็ Other แต่วันนี้เรากด 200,000 วอนครับ ใส่รหัส ATM 4 หลักกับต้องการสลิปไหมถ้าต้องการกด yes นะครับทวนรายการกดเงิน 200,000 วอน ค่าธรรมเนียม 1,200 วอน กด yes ยืนยันนะครับ รอระบบดำเนินการนะครับ ครับรับบัตร ATM นะครับ แล้วก็เก็บสลิปไว้เป็นหลักฐาน รับเงินนะครับผม เรียบร้อยครับ การโอนเงินนะครับผม อันดับแรกครับ สอดบัตร ATM ครับเลือกเมนูภาษาอังกฤษครับผม English นะครับ กดปุ่มสีฟ้า Continue ครับ กด Domestic Card English นะครับ กด Account Transfer นะครับ ปุ่มโอนเงิน ครับ กด Bank ครับผม ใส่รหัสธนาคาร KEB ครับผม 005 รหัสถูกต้องครับผม กด Enter ครับ ใส่เลขที่บัญชีครับเลขที่บัญชี Easy One ขึ้นต้นด้วย 611 นะครับ หรือว่าใครจะโอนไปธนาคารอื่นๆนะครับเลขที่บัญชีอื่นก็กดได้เลยนะครับ กดเรียบร้อยนะครับผม ทวนเรียบร้อยกดยืนยัน Enter ครับ ต้องการโอนเงินไปเท่าไหร่ครับ วันนี้เราโอนไป 150,000 วอน รายการถูกต้องกดปุ่มวอนครับ ใส่รหัส ATM 4 หลัก ครับต้องการสลิปไหมต้องการกด yes นะครับ ทวนรายการชื่อถูกต้อง โอนนะครับ 150,000 วอน ค่าธรรมเนียม 1,900 วอน กดปุ่ม Enter ครับ ครับ ข้อมูลถูกต้องครับผม กด Enter อีกครั้งหนึ่งครับผมรอระบบประมวลผลครับผม แล้วก็รับบัตร ATM เก็บสลิปไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยครับ การตรวจสอบยอดเงินคงเหลือในบัญชีนะครับผม อันดับแรกครับผม สอดบัตร ATM ครับ กดเมนูภาษาอังกฤษครับผม English นะครับ กดปุ่ม Continue สีฟ้าครับ กดปุ่ม Domestic Card English นะครับ กดปุ่ม Balance Inquiry นะครับผม ตรวจสอบยอดเงิน ใส่รหัส ATM 4 หลักครับ หน้าจอก็จะขึ้นยอดเงินให้นะครับผม ยอดเงินคงเหลือกดปุ่ม Enter สีฟ้าครับผม เรียบร้อยครับผม ก็รับบัตร ATM นะครับผม